โอ้ ปลูกบักแตงอันนี้ โอ้ เนี่ยเพิ่นไปแหย่ไข่มดแดง เพิ่งแหย่บ่
ฮะ
เพิ่งแหย่บ่ เพิ่งแหย่
นี่ อยู่นี่ก็มีหน่อยนึง นี่มาเบิ่งแม่
เออ เพิ่นไปแหย่ไข่มดแดงมามีหน่อยนึงเนาะ โอ้ ว้าย
โอ้ย เสียดาย
อันน่ะ ฮังหนึ่งนะ แม่นบ่หานะ แต่มันสูงโพดนะ
โอ้ มันบักบ่ได้
มันบักบ่ได้เนาะ มันสูงโพดเนาะ เจ้าเนี่ยไม้ อันนี้มัน
เสียดายมัน น่ารักเลย
อันนี้มันเตี้ยโพดนี่นะ
เออ เก็บแล้วก็มือเลือกออกละ
บ่ บ่ว่าเว้าถึงไม้สาวเจ้านี่ มันเตี้ยโพด มันสั้นโพดหั้นนะ แต่ว่าถ้ามันยาวมันก็บ่ได้แล้ว มันก็สิสูงโพดเนาะ มันก็สิคุมบ่ได้
อีกผู้หนึ่งเราก็ได้หลายกว่านี้เด้
บ่
ย่างไปนั่นบ่ ยังบ่เห็นบ่
บ่เห็นเด้ ขี่รถมายังบ่เห็นเด้
ยังบ่เห็นคนย่างวะ
ยังบ่เห็นคนมาเลยเด้
ได้หาเราค่ะ
เออ ก็หาละ ก็เห็นแต่ลาวหาละ
เออ เราหาหน่อไม้
เฮ้อ
เราหาหน่อไม้
หาหน่อไม้หวะ
โดย
หั่นน่ะ อ๋อ ยังบ่เห็นบ่ ไปหาหน่อไม้ติ โอ้ นี่เขาไปหาหน่อไม้ มันมีหวะหน่อไม้ยามนี้น่ะ แหนงมันเนาะ หาแหนงมันเนาะ แม่นบ่ ถ้าหน่อไม้น่ะหาแหนงเนาะ โอ้ อันนี้มันป่าหน่อไม้นี่นะ เออ <laughs> มันมีคนหลายอยู่นะ ได้ยินเสียงเว้านะ <laughs> โอ้ <laughs> ส่งเสียงแน่ มีหลายบ่ <laughs> ทางก็ดีเด้ ทางไปบ้านด่างนี่ เออ เข้าท่าละ
เมือเลย เขาเดี๋ยวมาแต่นี่สวน
สิเมือละ เออ เลาะเมือ เพิ่นมาแต่สวน เพิ่นว่า สิเลาะเมือละ เออ ก็หาไข่มดแดงก่อน ครับ เป็นวิธีหาอยู่หากินของพี่น้องบ้านเฮา เนี่ย เพิ่นก็แหย่ไข่มดแดง ถ้าเจ้าอยากได้ไข่มดแดงนะ เจ้าต้องปลูกต้นบักม่วงเด้อ ปลูกต้นม่วงหลายๆ <laughs> ตอนนี้เพิ่นได้แล้ว โอ้ ได้บ่น่ะ เออมีอยู่ <laughs> เออทางดีอยู่ได้เนี่ยทางไปเนี่ย จังซี่ก็เฮ็ดความไวได้เติบหลายเติบได้นี่ เออทางดี มันเป็นโค้งนี่ว่าหน้าฝนนี่ท่วมแน่นอนเนี่ยติด แคมเซบังไฟเนี่ยโอ้ เห็นบ่ทางขัวมือนี่เบื้องขัวนี่ก็เป็นเขตภูเขาหินปูนหมดละ บ้านนี้เนี่ยบนหน้าสิมีคนมาถ่ายนะ เบิ่งแล้วเนี่ยนะ มันจะเป็นภูเขาหินปูน โอบล้อมไว้เด้ข้างหน้าเนี่ย ไปแล้วก็สุดเลยล่ะบ่มีทางไปต่อแล้วก็ต้องย้อนกลับอย่างเดียวย้อนกลับอย่างเดียว ท่วมแท้หน้าฝนเนี่ย โอ้วิวดีคักพี่น้อง โอ้คัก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 เลยนะ เห็นบ่บานเลย <laughs> เอก คนเดินทางพามาเนี่ย บ้านลับแต่บ่ลับ ยูทูบเบอร์ลาวเขามักใส่คำว่าบ้านลึกลับหั่นนะ <laughs> เดี๋ยว บ่อยากซ้ำเขาก็บ้านบ่ลับดอก แต่คนมายังบ่ฮอดจังซี่นะ มันไปมันสิเป็นเวิ้งเวิ้งนึงนะ แล้วบัดนี้เนี่ยภูเขาหินปูนมันก็สิอ้อมหมดเลย นะ แล้วมันมีทุ่งนาพร้อม วิวงามได้ทางนี้เบิ่งแล้วเนี่ยโอ้ แต่ว่าคนต้องซอกแซกได้จังสิมาได้เนี่ย พอดีละหากินข้าวเที่ยงอยู่ทุ่งนา พอดีเลยพี่น้องเว้าถึงเรื่องกินข้าวละได้บ่อนกินข้าวสุดยอดเลย บรรยากาศดีขนาด บ่ไปแล้วแคมป์ทุ่งนาเอาบ่อนนี้แหละ นะ แวะ เซาเมื่อยพร้อมกินข้าวเที่ยงพอดี วิวงามพี่น้อง ภูเขาหินปูนทางหน้าเนี่ย มันก็เป็นโคกเป็นป่าเนาะ นี่ทางมา ดีใช้ได้เลยแหละบ่มีคนพร้อม นี่บ่อนกินข้าวเนี่ย โอ้บรรยากาศดีเบิ่งนะวิว <laughs> บ่มีขี้ฝุ่นพร้อม โอเคเลยกินข้าวก่อนข้าวเที่ยงก่อน บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง เบิ่งเอา ทางซ้ายนี่ก็งามทางขวาก็งามทางหน้าก็งาม <laughs> โอ้บ่น่าเชื่อว่ามันสิมีอยู่มหาไซเฮาเนี่ยเนาะ ทุ่งนาแซง พอมีน้ำมันก็มีความ เขียวจังซี่แหละพี่น้อง น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ก็จังซี่แหละ นะเพิ่นก็สูบน้ำจากกันเซบังไฟนี่แหละมาให้ พ่อแม่ประชาชนเนาะ คักขนาดพี่น้องเนี่ยเบิ่งน้ำไหลท่วนๆ อู้บ่จะงึดละน้ำเนี่ย นะ เต็มเลย นี่ เพิ่นสูบมาจากเซแม่นบ่นี่ บ่จะงึดแล้วเนาะน้ำบ้านเจ้าเนี่ยนะ คักอ่ะใส่หน้าเจ้าน่ะ พุ่นน่ะ ไกลบ่
แม่น
โอ้ยน้ำไปฮอด น้ำไปฮอดอยู่บ่
ฮอด
สบายแล้วเนาะ
เออสบายอยู่
เพิ่นเฮ็ดมา ให้ดนแล้วบ่นี่ ได้จักปีแล้ว
หลายเลยเนาะอันนี้ แค่นี้ไปพุ่นสหาเกิด
หากะเฮ็ดเนาะ แต่อันนั้นมานี่เด้ เฮ็ดดนแล้ว
หลายปีแล้ว
โอ้เป็นตาสะอ่อนเนี่ยโอ้บ้านก็งามวิวก็งามบ้านนี่ฮะเอาเข้าไป คัก บรรยากาศดีขนาดเลย เออเอา ย่างไปวะ
แม่น
<laughs> โอ้คือสิไก่เติบเลย <laughs> สอนหน้าเพิ่น <laughs> งามตาขนาดเลย ทุ่งนาแซงบ้านด่าง เยี่ยม ไปทางไหนเนี่ย ไปนาออกมานาเนาะ <laughs> วิวงามทางนี้กับวิวงามพี่น้อง โอ้คักอีหลีนะคักอหลี นี่น้ำไหลท่วนๆเบิ่งน้ำไหลปานใดนะ โอ้ยบ่จะอึด แนมไปก็มีคนอยู่ ทุ่งนา โอ้มักบรรยากาศ แบบซีขนาดเลย งามคัก เบิ่งเอานี่นะเบื้องนี้นะข้างหน้าเนี่ยบ้านร้างอะจบแล้วเนี่ยตันแล้วเนี่ยไปบ่ได้แล้ว มันก็จะเป็นเบื้องนี้แหละ ซักผ้าเหรอแม่ <laughs> ซักผ้า <laughs> มันคือสิบ่ได้ยิน เบื้องหน้าเนี่ยผู้เขาหินปูนเบื้องหน้าเนี่ยอยู่คนละฝั่งนะ อยู่คนละฝั่งเซนะ น่าจะเป็นเขตเมืองยมราชแหละนะ บ่แม่นเขตเมืองมหาไซนะ เบิ่งแล้วนะ แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นข่อยมั่วบ่ <laughs> อ๋ออยู่เขตเมืองมหาไซนี่แหละ <laughs> นั่น บ่อนเพิ่นสูบน้ำเข้ามานะ บันดางเนี่ยนะ ได้แสดงว่าเซก็อยู่ใกล้ๆแหละมันก็อยู่แปะเซเลยนะอยู่แคมเซเลย บันดางเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนประถมมันนี่ มาฮอดนี่ก็ตันแล้วไปต่อบ่ได้ละ เบิ่งน้ำไหลทวนๆไปพุ่นอ่ะ โอ้บรรยากาศดีอะลี งามพี่น้องบรรยากาศดีวิวดีบ้านด่าง อันนี้กระโตบ้านด่างอ่ะเนี่ย สองหนุ่มเฮ็ดพิสังกันนะ อันนี้บรรยากาศบ้านด่างเด้อ โอ้วิวงามขนาดพี่น้อง คักอีหลีเด้อ โอ้บ้านใหญ่บ้านนี้ก็บ้านใหญ่ได้บ้านด่าง คนอยู่หลายเด้อ เฮือนหนาแน่นขนาดเลย โอ้บ้านใหญ่ บ้านใหญ่บ้านใหญ่ เขาท่า โอ้ฝนก็สิตกป่านนี่เอาเข้าไป อากาศเย็นๆนะพี่น้องเอ้ยโอ้ยลมเย็นคักเอาตกรถ แห้งดี มาแล้วถ้าฝนตกนี่ ให้เบิ่งบ้านด่างนะพี่น้องเด้อขับรถผ่านซื่อๆดอกบ่ได้ลงไป พี่สังดอก สิไปเบิ่งนี่นะสิไปเบิ่งเซนี่นะ โอ้มันภูสูงเลยนะอยู่ทางนี้นะ เนี่ยบ้านเฮาจังซี่แหละหน้าตาก็ อยู่วัดบ้านด่าง โอ้ต้นตอนนี้เนี่ย พ่อนี่ต้นนี้จักปีแล้วนี่เนี่ยต้นจำปานี่ต้นจำปีนี่นะ นี่ต้นนี่ต้นจำปีนี่นะ จักปีแล้วนี่นะ โอ้ว่ามันเป็นห้อยปีแล้วบ่นี่ กลัวแล้วเนาะโอ้เป็นห้องปัน200-300เนาะ จำปาพันงาโอ้นี่บ่จำปาพันงาเนาะโอ้คัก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 พ่อ โอ้ยบ่เคยเห็นบ่เคยพ่อ บ่เคยเห็นบ่เคยพ่อแล้วนี่ จำปาพันงาเนาะ โอ้ เดี๋ยวจะให้ที่เผยแพร่คนเบิ่ง ไปเบิ่งซีก่อน โอ้บ่มากับว่าพ่อด้วยนี่ จำป่าพันงาพ่อเพิ่นว่าว่ะ โอ้แล้วเฮือนี่คือมีเฮือพร้อมพ่อ เฮือแข้งบ่ เฮือไว้ช่วงไว้บุญช่วงเฮือบ่ เอาบ่ได้ช่วงแล้วเนาะ ยาพ่อบ่มีแล้วเนาะ อยู่นี่มียาพ่อบ่ยาคู่บ่ บ่มี โอ้บ่มียาคู่แล้วเนาะ บ่มีพระละ โอ้ยงามอะลิ โอ้ยงามงามพาพี่น้องมาเบิ่งอันน้ำเซก่อน <laughs> ขออนุญาตได้ เบิ่งน้ำเซก่อน <laughs> อันนี้น้ำเซบังไฟนี่นะ เพิ่นก็สูบน้ำจากเซบังไฟนี่แล้วขึ้นไปเฮ็ดนาแซงนะโอ้ ฟังพุ่นน่ะเมืองอันเมืองพี่สังอ่ะ เมืองมหาไซหรือว่าเมืองยมราชฟังพุ่นนะ มหาไซคือเดียวเนาะ โอ้น้ำก็ไหลอยู่เด้เนี่ย โอ้บรรยากาศดี แสดงว่าบ้านนี้นี่เป็นบ้านเก่าบ้านแก่แม่นบ่พ่อ
แม่น
โอ้ยเบิ่งเอาต้นนั่นน่ะต้นจำปาพันมือ <laughs> พันงาเนาะ
แม่น
จำปาพันงาเนาะโอ้บ่เคยเห็นบ่เคยพอจังซี่เด้ดิ เห็นอยู่หลวงพระบางมันก็บ่ซ้ำนี้
ซ้ำนี้
บ่ซ้ำนี้เลย
บ่ซ้ำบ่ซ้ำ
บ่ซ้ำไปแล้วไปเห็นอยู่หลวงพระบางบ่ซ้ำนี้ โอ้นี่เด้อพี่น้องถ้าไผมากะ มาเที่ยวบ้านด่างได้เลยบรรยากาศงามขนาดเลยงามที่สุดของเมืองมหาไซล่ะ เพราะว่ามันตันพร้อมได้บาทนี่บ่มีทางไว้ต้องเข้าทางเก่าคน
เมืองมหาไซแม่นบ้านเก่าแก่ที่สุด
เก่าแก่สุดบ่บ้านด่างนี่
ก็คนเมืองมหาไซอีก
เก่าก่อนเมืองมหาไซอีก
แม่นแหละ
โอ้ สมพ่อล่ะ ค่อยว่าอันต้นนั่นจำปานี่มันก็น่าสิมาพร้อมวัดพุ่นล่ะเบิ่งแล้วเนาะ ก่อนวัดบ่
ก่อน ธรรมดามันธาตุอะ
ฮะ
ธาตุ
ธาตุบ่นี่นะ
แม่น
โอ้สาธุสีธาตุอ๋อธาตุเนาะ โอ้ธาตุหลักคือต้นจำปานี่ขึ้นกับธาตุเนาะ
คือสิสมัยนั้นก็เพิ่นตบผ้าทรายเพิ่น
โอ้นี่ธาตุเก่าได้เนี่ยพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
โอ้ถือว่าโชคดีเด้อมาเห็นมาพอนี่สาธุ
ธาตุเกิดก่อนบ้านอีก
มีไหพร้อมนะ
บ่บาท
บาทเนาะ
แม่น
โอ
บาทแต่สมัยใดบ่จมพู
้ ฮู้ชื่อธาตุบ่
แต่ว่าเพิ่นเด้อตะกี้ว่า บ้านนี่คือบ้านวัดธาตุแต่เพิ่นตก
บ้านวัดธาตุ
แม่นแหละแต่ว่าท่านเกิดก่อนบ้านนี้
ซื่อๆเนาะ โอ
เป็นรุ่นไห้นบ่ฮู้
เกิดก่อนบ้านนี้เนาะ บ้านนะบ้านด่างมันด่างนี่ไม่ความหมายว่าพี่สังเนี่ยบ้านด่างนี่นะ บ่ฮู้ความหมายเนาะ บ้านด่างนี่กระด้างอ่ะ โอ้นี่เบิ่งพี่น้องเนี่ยต้น โอ้300 ปีพุ่นละ
โอ้เป็นดอกให้งาม
แม่นบ่ ถ้าเป็นดอกแห่งงามเนาะ
งามขาวเปื้อหมดเลย
โอ้ย
เริ่มจะแตกดอกเลย
อยากเห็นเด้เนาะยามใดล่ะที่มันออกดอกเบิดนะ
ที่ประมาณในเดือน5นี่แหละ
โอ้เดือน5นี่
แม่นปีใหม่นะ
ปีใหม่ลาวเฮานี่
แม่นแม่น
โอ้นี่เด้อพี่น้องเด้อถ้าใครอยากมาเห็นต้นนั้นจำปาพันงา โอ้หาเบิ่งยากแท้ๆเลย หาเบิ่งยากเลยเนี่ยบ่มีเลย
หาใส่
ในเมืองลาวเลยล่ะไป
ว่าจังว่า
เป็นมหัศจรรย์ของเมืองลาวเลยจำปาพันงานี่เดี๋ยวที่สิโปรโมทเดี๋ยวที่ให้คนมาเบิ่ง เดี๋ยวที่อันให้คนมาซอย อันนี้วัดวาเฮาพร้อม
ก็ได้หลายอยู่แล้วคือที่เขามีของทางนอกมาได้นี่
ฮะ
ที่นี่มีแต่ของทางนอกเพิ่นมานี่หมดเลย
บ่เดี๋ยวค่อยก็สิซอย แล้วบัดนี้ค่อยก็สิซอยอันโปรโมทโฆษณาให้พร้อม
หลายได้
ที่ นี่วัดกะโอ้ธาตุกะงามนี่แต่ว่าพศได้นี่
รุ่นใดละทานก็จะผสม
มันลางๆอ่ะเนาะ249 249เท่าเลยนี่นะ2492บ่ โอ้วัดนี้มีมนต์ขลังนะเสียดายต้องให้ยาคูมาจำพรรษาอยู่นี่เด้
การยังการสิชอบอยู่
ซอกหามา
แม่นแหละแม่นละ
เนาะ โอ้นี่เด้อ
เพิ่นก็มีแต่ว่าเพิ่นละเป็นป่วยเป็นหยังเพิ่นไปปัว
อ๋อเพิ่นไปปัวเนาะ
แม่นเพิ่นน่ะยังบ่ดีเลยสิไปชอกไหม
เจ้าได้ไปซอกมา ซอกยาคูมาอยู่
แม่น
เบิ่งเอาพี่น้องนี่ภูนี่ ภูเขาหินปูนนี่สูงงามขนาดเลยวิวงามขนาดเลยบ้านนี้นี่วิวงามสุดยอดเลย ถามเพื่อนว่าเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ได้ตั้งก่อนเมืองมหาไซอีกเนี่ยบ้านนี้นะ โอ้ถือว่า มีบุญวาสนาได้มานะ บ่มีทางไปแล้วไปนี่ก็ตันแล้วเดี๋ยวในวนกลับ <laughs> บ้านด่างเลยพี่น้องเด้อใครอยากมาเฮ็ดบุญอยู่วัดนี่วัดบ้านด่างเนี่ย ต้นจำปาพันงาอายุ300-400ปีพุ่นละเบิ่งแล้วนะ บ้านนี้เหมาะเฮ็ดโฮมสเตย์เนี่ยทุ่งนาก็งามวิวก็งาม น้ำเซ บ้านก็เก่าๆเนาะ บ้านเก่าบ้านแก่พ่อมันนี่ของเมืองมหาไซเกิดก่อนเมืองมหาไซอีก สุดยอดอะไรพี่น้อง มัน ต้องมนต์สะกดเลยพี่น้องมาบ้านนี้นะโอ้มันมีมนต์ขลังเลยอ่ะเบิ่งแล้วนะพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย มัน มีมนต์สะกดเลยเนี่ย มันขลังเลยนะเบิ่งแล้วนี่นะสมเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ลี เขาท่าเลยบ้านด่างเด้อ บรรยากาศดีขนาดเลยนะ โอ้บ้านนี้งามอีหลีพี่น้องวิวงามงามที่สุดเลยตั้งแต่ไปมาไปยามมา มันตันแล้วนี่มีภูโอบล้อม นี่กับ วัดเพิ่น พากันซุ่มอย่างน้อเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดบ่อนขายยาเพิ่นว่านะ
ขายหืดขายยาอันนี้ฮะ
กินส้มกับกินส้มน้ำบ่ ส้มพี่สังน่ะ
แล้วก็เย็นกันไปนำ
ส้ม ส้มมะขาม เฮ้อ บักปางโอ้บักปางส้ม
เย็นกันไปนำ
เห็นมันไปนำ <laughs> ดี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  บ้านนี้บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้องแล้วกะ เพื่อนกะเว้านัวหัวม่วนพร้อม <laughs>
บ่มีหยัง
เว้านัวหัวม่วน
บ่มีหยัง
บรรยากาศดีอยู่แคมหน้าผาเบิ่งเอานะ ก็สิได้ลาเพิ่นแล้วบัดนี้สิได้เมื่อละสิได้ไปต่อว่าแม่นเมื่อ สิไปหน้ากายต่อ
ขอบใจ
เจ้า กับเมื่อแล้วพี่น้องบ้านด่างโอ้บ้านนี้นี่คัก แต่ว่าใครที่มาแจกขนมเด็กน้อยก็ต้องระวังนะบ้านนี้เพราะว่านายบ้านเพิ่นเข้มงวด <laughs> ก็มีบ้านนี้แหละที่นายบ้านเพิ่น เข้มงวดเด็กน้อยนี่ว่าสิแจกขนมเลยแล่นหนีเลย กะ แต่ที่อื่นเนี่ยบอกก็บ่ค่อยมีแล้วล่ะ ก็บอกไว้เด้อพี่น้องเด้อทำมากะ แต่บอกเลยว่าบ้านนี้เหมาะเฮ็ดโฮมสเตย์พี่น้องแบบเหมาะการท่องเที่ยวเชิง ธรรมชาติเชิงวิถีชีวิตนะโอ้บ้านนี้นี่ได้เลยแหละธรรมชาติงาม บ้านเฮือนก็เก่าแก่ คัก บอกเลยคัก เดินทางต่อบ้านนี้พุ่นละยมราชหน้ากายพุ่นละ อากาศก็เป็นใจนะ บ่อนนั่นนะ บ่มีแดด ขากลับแล้วบัดนี้ วิวก็เป็นแบบหนึ่งนะขามาเป็นแบบหนึ่งขากลับก็วิวเป็นแบบหนึ่ง <laughs> โอ้มักอะบ้านด่างเนาะมาทางบ้านโพวาเด้อไผสิมากะ ทางก็ดีนะ เข้าท่าอยู่ ดินนี่มีเจ้าของหมดแล้วเด้ <laughs> กะเพรากะเขาก็เผาได้เพราะว่าเป็น ดินเจ้าของนะกะสิปลูกนั่นปลูกนี่ก็ว่ากันไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย โอ้วิวงามอะดีพี่น้อง แบ้สิไปกินใบขามเพิ่น <laughs> โอ้ย ใบขามมันก็กินวะน่ะ ใบขามก็กิน โอ้เพิ่นไล่แบ้ไปแบ้จะกินใบขาม แบ้หลาย ใบขามก็กิน <laughs>